สวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ <coughs> มาเด้อ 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 มากินข้าวนำกันเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายดอก หมู่เฮ็ดกับข้าวแล้วหมู่เอิ้นไปเอาเนาะ อันนี้ดูลักษณะแล้วคงจะเหมือนอ่อมวุ้นเส้นไหมเนาะ แล้วก็มี แต่ว่าไก่เจ้าของเอาเข้ามาทอดเองเนาะจ้ะ ทอดเองจ้ะ แล้วก็สิมีน้ำพริกแมงดา อันนี้อยู่ในกระปุกนี่น้ำพริกแมงดา นี่ก็สิแม่นผักเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้าเด้อ มากินนำกัน ไว้จั่งซี้ล่ะเนาะ เห็นบ่ คันเอาเข้าไปพุ้นก็สิบ่เห็นเนาะ จ้ะ มา ไก่เอามาโชว์ซื่อดอก ก็สิเอาออก บ่แม่นโชว์ดอก ก็สิกินอยู่ แต่หมายถึง ตอนเฮ็ดอันนี้ให้มันเบิ่งให้มันคือดูดีเนาะ เฮ็ดไง นะคะ ไม่เป็นหน้าปก ว่าสิเฮ็ดคลิปจัก 7 นาทีจักหน่อยเนาะเนาะ 7-8 นาที พอได้มีคลิปลงเนาะเนาะ หอมแมงดา มาเลยจ้ะ แซ่บๆ เหมือนกัน อยู่ผู้เดียว กินผู้เดียวจ้ะ <laughs> กินตอนนี้ก็สิแม่นแล้วแลงเลยจ้ะ คิดว่าตอนนี้ก็สิประมาณบ่าย 4 โมงแล้วบ่ เอาบ่ โอ้ 4 โมง บ่าย 4:30 แล้ว 4 โมง 30 แล้วจ้ะ อยากจืดนะจักหน่อยเนาะ มาจ้ะ แซ่บๆ นำกัน ชีวิตแต่ละมื้อก็สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ ไม่มีอะไร <laughs> ถ้าวันธรรมดาก็ไปทำงานเนาะจ้ะเนาะ แต่นี่ก็เพิ่งจะกลับมาจากเฮ็ดงาน สองหม่อง คิดว่าน่าจะเหลือได้กินมื้ออื่นอีกจ้ะ หมู่เขาก็ให้กินซื่อๆ นั่นแหละ แต่ว่าแฮ่งริบเงินไปเขา 150 100 ก็ประมาณ 300 บาทเนาะ 300 กว่าๆ อันนี้ 3 50 ก็สิประมาณ 150 สามก็ 450 เกือบ 500 เนาะ ไปนี่ ไทย เอาที่เป็นเงินไทยจ้ะ หมู่บอกว่าบ่เอาตังค์ดอก แต่ว่าแฮ่งริบให้เขา เพราะว่า เขาก็บ่ได้ว่าเขาบ่แม่นคนรวยอิหยังคือกันเนาะค่ะเนาะ แล้วของที่เขาทำ มันก็บ่แม่นว่าของหามาได้เอง ใช้เงินซื้อทั้งนั้น ก็เลยริบให้เขาไป 150 เดี๋ยวคลิปมันสิยาวไปโพดเนาะจ้ะเนาะ ก็สิขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวก็สิกินต่ออยู่เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ มาเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย